สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ากองกำลังทหารรัสเซียนั้นเข้ามาประจำการภายในฐานทัพอากาศไนเจอร์ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาอยู่ด้านในพบต่างฝ่ายถือปืนกุมเชิงในที่ตั้งของแต่ละฝ่ายหลังสหรัฐอเมริกานั้นต้องดำเนินการในการออกจากฐานที่มั่นของตัวเอง ตามการรายงานข่าวเมื่อวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ากองกำลังทหารรัสเซียเข้ามาภายในฐานทัพอากาศไนเจอร์ที่กองกำลังทหารสหรัฐอเมริกานั้นกำลังประจำการอยู่ในเวลานี้ แต่อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวยืนยันนะครับว่าฝ่ายรัสเซียนั้นไม่ได้เข้ามาตั้งอยู่ร่วมกับกองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาเสียทีเดียวแต่ตั้งหน่วยอยู่ในโรงเก็บเครื่องบินที่ฐานทัพหนึ่งศูนย์หนึ่งที่ติดกับสนามบินนานาชาติดิโอริฮามานีในกรุงเนียเม การเข้ามาในเขตฐานทัพเดียวกันนั้นส่งผลทำให้ที่ตั้งกำลังพลของรัสเซียและสหรัฐซึ่งตั้งอยู่ใกล้กันมากท่ามกลางสงครามยูเครนที่ยังคงเดินหน้าและสหรัฐอเมริกานั้นยังคงติดหล่มสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์ด้วยแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเพนตากอนยังเปิดเผยนะครับว่าสถานการณ์ไม่ดีเอามากแต่ในระยะเวลาอันสั้นยังคงสามารถจัดการได้อยู่ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกากล่าวว่าเจ้าหน้าที่ของไนเจอร์ได้แจ้งต่อรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนว่ากองกำลังทหารรัสเซียจำนวนหกสิบนายอยู่ในประเทศแต่ทว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถยืนยันตัวเลขได้อย่างชัดเจนซึ่งหลังจากที่ไนเจอร์ทำรัฐประหารกองทัพสหรัฐสั่งเคลื่อนย้ายกองกำลังทหารของตนเองในไนเจอร์จากฐานทัพอากาศหนึ่งศูนย์หนึ่งไปยังฐานทัพอากาศสองศูนย์หนึ่งในเมืองอากาซเดสและไม่เป็นที่แน่ชัดว่าอุปกรณ์ทางทหารของพวกสหรัฐอเมริกานั้นยังคงหลงเหลือไว้ในฐานทัพอากาศหนึ่งศูนย์หนึ่งด้วยหรือไม่ซึ่งเพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้ก่อสร้างฐานทัพอากาศสองศูนย์หนึ่งด้วยมูลค่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมากองกำลังสหรัฐนั้นได้ใช้เพื่อปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายกลุ่มไอซิสหรือว่ากลุ่ม ไอ เอส และกลุ่มอื่นๆด้วยโดรนติดอาวุธซึ่งการหารือระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัฐบาลไนเจอร์เมื่อกลางเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรุงเนียเมซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ไนเจอร์ได้แจ้งการเดินทางเข้ามาของกองกำลังรัสเซียพร้อมกับขอให้ฝ่ายอเมริกันนั้นถอนทหารออกจากไนเจอร์หลังจากที่ประกาศยกเลิกความร่วมมือทางทหารระหว่างกันขณะที่สารจากสหรัฐออกไปยังสาธารณชนนั้นยังไม่เด็ดขาดแม้ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่ากองกำลังสหรัฐนั้นจะไม่สามารถอยู่ในฐานเดียวกับกองกำลังของรัสเซียได้แต่เวลานี้ก็ยังไม่สามารถที่จะถอนทหารออกจากไนเจอร์ได้ตามที่ไนเจอร์นั้นต้องการ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่านายพลระดับสองดาวถูกส่งไปยังไนเจอร์พยายามที่จะจัดการถอนกำลังอย่างมีความรับผิดชอบและเป็นมืออาชีพเกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายสหรัฐนั้นตกลงจะยอมถอนกำลังทหารออกจากไนเจอร์ซึ่งไม่ใช่แค่ที่ไนเจอร์เท่านั้นสหรัฐยังตกลงที่จะถอนกำลังออกจากชาติเช่นเดียวกันกลายเป็นความพ่ายแพ้ทางการเมืองเชิงภูมิศาสตร์ให้กับรัสเซียในทวีปแอฟริกาผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ากองกำลังทหารสหรัฐยังคงหลงเหลือในชาติราวหกสิบนายที่ประจำการอยู่ในฐานที่ตั้งเดิมของฝรั่งเศสในเมืองหลวงของชาติก็จะเดินทางกลับไปที่ตั้งในประเทศเยอรมนีน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับว่า เวลานี้ในส่วนของสหรัฐอเมริกากับฝรั่งเศสนั้นต้องถอนทหารตัวเองออกจากชาติต่างๆในแอฟริกาอย่างต่อเนื่องในขณะที่รัสเซียนั้นก็เริ่มที่จะส่งทหารนั้นเข้าไปประจำการโดยเฉพาะตอนนี้ในประเทศไนเจอร์ครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นก่อติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ